สวัสดีค่ะ อัปเดตเอ่อวิดีโอนะคะคอกแม่ฮาน่านะคะ ลูกค้าเนอะ ทั้งหกตัวนะคะเออสำหรับคอกแม่ฮาน่านี่ตอนนี้เออยังว่างเปิดจองอยู่ตัวเมียสี่ตัวนะคะ ก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะเนาะตัวผู้ไม่มีแล้วนะคะ ตัวผู้มีตัวเดียวคอกเขานะคะโอเคเดี๋ยวอุ้มให้ดูเนาะกำลังเดินเลยวันนี้เออลูกแม่ฮาน่านี่วันนี้ได้ ยี่สิบวันแล้วนะคะ แข็งแรงกันดีนะคะ อันนี้ตัวเมียนะคะ กำลังกินนมแม่กันเลยนะคะ ตัวนี้ตัวตัวเมียค่ะ เนี่ย แบลแบลเลย ตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะนี่นะคะ ตัวผู้เนาะจองแล้วนะคะอ้วนเลยนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่หกนะคะเออตัวเมียค่ะ ลูกค้าเนาะยังว่างเปิดจองอยู่ตัวเมียอีก สี่ตัวนะคะ ลูกค้าเนาะแม่เขานะคะฮาน่าเนาะเนาะน้องก็ กินนมเก่งทุกตัวนะคะ เดี๋ยวอีกสี่ห้าวันก็จะหัดให้ทานอาหารแล้วเนาะโอเคนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะฮาน่าฮาน่านี่ฮาน่า ฮาน่านิดนึงนะคะ โอเคนะคะ สนใจก็สอบถามมาแล้วกันนะคะสำหรับคอกแม่ฮาน่าว่างตัวเมียสี่ตัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ